โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะวันนี้ไม่ได้มาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรมแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟเนาะ ซึ่งตัวนี้มันคือยี่ห้อ syndome นะฮะรุ่น ไอ ที หนึ่งพัน นะฮะผมซึ่งตัวนี้มันก็เก่าพอสมควรนะ ผมก็ไม่ได้ใช้มาตั้งหลายปีแล้วแหละ วางเก็บไว้ในห้องเก็บของเนาะหลังๆมานี้รู้สึกว่าไฟบ้านจะดับบ่อยแล้วก็ตกบ่อยนะฮะกลัวคอมพิวเตอร์จะพังเอาเนาะมันก็ไม่คุ้มเสียนะฮะก็เลยไปหาดูแบตตามอินเทอร์เน็ตนะ Shopee Lazada ประมาณนี้เนาะทีนี้ก่อนที่เราจะทำการเลือกซื้อแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องมาดูสเปคของตัวแบตเตอรี่เดิมๆมันนะว่ามันมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็ กี่แอมป์นะฮะผมส่วนโวลต์เนี่ยมันจะเท่ากันหมดแหละสิบสองโวลต์เนาะพื้นฐานของมันนะฮะโอเคการแกะออกมาดูเนี่ยแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่บางรุ่นก็จะใช้วิธีการขันน็อต ดึงฝาออกประมาณนี้นะแต่ว่าตัวตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะโอเค ตะแคงดู ปั๊บ จะง่ายหน่อยเนาะรุ่นนี้จะง่ายหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมมันจะเป็นฝาเปิดปิดได้อย่างง่ายนะก็ลองกดแล้วก็ดึงขึ้นมา แน่นแน่นพอสมควรนะโอเค ปึ๊บอ่าออกมาแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแบตตัวนี้นะฮะก็ลองดึงออกมาดูเนาะ มันก็ไม่ยากนะออกง่ายๆเลยเนาะประมาณนี้นะฮะดึงออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถดึงขั้วลบ ก่อนเนาะ ทีนี้ก็ดึงขั้วบวกตามนะครับผม ก็หลักการดึงแบตก็เหมือนกับของรถยนต์เลยเนาะรถมอเตอร์ไซค์ต้องดึงขั้วลบออกก่อนนะฮะเพื่อมันมีการ spark นะฮะประมาณนี้เนาะทีนี้ดึงออกมาแล้วก็ โอเคอันนี้เอาไว้ข้างๆก่อนเนาะ อ่าตัวแบตตัวนี้มันก็จะ อยู่ที่สิบสองโวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์เนาะแต่ว่าผมไปดูมาแล้วแล้วก็สั่งซื้อมาแล้วเรียบร้อยแหละมันไม่มี เจ็ดจุดสอง แอมป์ก็เอาใกล้เคียง เจ็ด แอมป์พอนะ ส่วนขนาดเนี่ยสำคัญพอๆกับ ความจุแอมป์มันเลยนะฮะ เนาะตัวนี้จริงๆแล้วใส่แอมป์เยอะๆก็ได้นะฮะใส่แอมป์รถยนต์ยังได้เลยแต่ว่า มันจะใส่กล่องนี้ไม่ได้นะสิแล้วก็ การชาร์จไฟก็อาจจะทำให้ตัวชาร์จเนี่ย หม้อแปลงมันจะร้อนเนาะ ก็ใช้เดิมๆดีกว่านะเอามาใส่เท่าเดิมเนาะเราจะรู้ได้ไงว่ามันใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะผมก็ เอาไม้บรรทัดมาวัดขนาด ความกว้างนะตรงนี้ ความสูงความกว้างของด้านนี้นะครับผม หนึ่ง ด้านนี้ สองความสูงสาม ตัวนี้ความยาวตัวนี้นะฮะ แบตก็ไม่มีอะไรมากนะผมพื้นๆก็นี่แหละ ก็ดูสเปคถ้าเพื่อนๆไม่อยากรื้อ ก็ดูค้นหาสเปคแบรนด์นี้แล้วก็รุ่นนี้ให้ตรงรุ่นนะว่ามันจะแจ้งอยู่ว่าแบตตัวนี้ ขนาดเท่าไหร่เนาะใช้ยี่ห้ออะไรรู้หมดนะฮะผม ซึ่งที่ผมสั่งมาก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะฮะผมว่ามันเป็นแบรนด์อะไรเนาะโอเค วางไว้ข้างๆก่อนเนาะ อ่าทีนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะฮะผม Shopee เนาะ ราคาประมาณสี่ร้อยกว่าๆไม่เกินห้าร้อยนะครับผมอยู่ที่แบรนด์แล้วก็อยู่ที่ร้านค้าว่าเขาขายแพงหรือขายถูกเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนแล้วกันทีนี้แกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ จะเป็นยี่ห้อ LION นะครับผมแบรนด์นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หน้าตานี่ก็คล้ายๆกับของเดิมเลยนะฮะ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ ด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะอ่ะตัวนี้ ก็สเปคเหมือนคล้ายๆกันเลยเนาะเทียบดูนะเทียบดูเนาะ อ่าขนาดเท่ากันแบบเป๊ะๆแค่โลโก้มันสลับด้านกันเฉยๆเนาะ ประมาณนี้ อ่าขั้วแบตอะไรก็เหมือนกันหมดนะฮะเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจ็ดแอมป์สิบสองโวลต์นะครับผมแอมป์เยอะ ยิ่งใช้งานได้นานแต่ว่าถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรากินไฟมาก มันก็จะรับไม่ไหวนะเพราะว่าแอมป์มันมีหน้าที่แค่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ได้นานขึ้นเนาะส่วนว่าส่วนที่ว่า เครื่องสำรองไฟจะรับได้มากขนาดไหนก็ต้องดูที่สเปคของตัวเครื่องสำรองไฟเนาะตัวแผงวงจรของมันนะฮะซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่ หนึ่งพัน วี เอ สี่ร้อย วัตต์นะฮะ คอมพิวเตอร์บ้านๆก็ไหวแน่นอนเนาะ ถ้าไม่ใช้งานแบบโหลดสูงๆจริงๆนะฮะแบบ ตัดต่องานหรือเล่นเกมแบบหนักๆอยู่เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปเลยดีกว่านะฮะว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะ วัดดวงไม่ได้ใช้มานานนะครับผมคือมันเปิดไม่ติดเลยนะฮะตัวนี้แบตมันเหลือประมาณ ผมเช็คดูก็เหลือประมาณสามโวลต์เนาะมาลองใส่กันเลยดีกว่านะฮะ เอาแบตคว่ำลงอย่างนี้นะต่อขั้วบวกไปก่อนเนาะ ยัดเข้าไป ต่อขั้วบวกก่อน ปึ๊บทีนี้ขั้วลบตามนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเนาะ ค่อยๆใส่เข้าไปนะไม่ต้องรีบนะ อ่าโอเค ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะประมาณนี้ ทีนี้ก็ทำการปิดฝาได้เลยเนาะกดเข้าไปอย่างนี้ ปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยลองดูนะฮะ อ่า มาแล้วมาแล้ว อ่า very good อ่ะทีนี้ผมก็เอาปลั๊กมา ปลั๊กไฟตัวนี้นะฮะเสียบ ปึ๊บ ทีนี้จะลองเปิดดูนะว่ามัน ยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม โอเค ก็ใช้งานปกตินะ จะขึ้นคำว่าออนไลน์เนาะ คือเครื่องทำงานอยู่เนาะ ซึ่งถ้าสมมุติไฟดับ ไฟดับ อ่า เครื่องมันก็จะเข้าสู่โหมด ตัวนี้นะ on แบตเตอรี่คือใช้งานพลังงานแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟเนาะ โอเค เสียบกลับที่เดิม อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟ ทุกยี่ห้อนะ ทุกยี่ห้อนี้เป็นเหมือนกันหมดแหละแบตเตอรี่เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะฮะ ไม่มีความยากอะไรเลย ก็เพียงแค่เราระมัดระวังการต่อสายไฟกลับคืนนะฮะ เวลาจะยัดเข้าเครื่องเนาะ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่า อยากทราบรายละเอียดอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ ตัวเครื่องสำรองไฟเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ใต้คลิปเลยเนาะ อ่า โอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม สวัสดีครับ